เย็นนี้ก็ราตรีสวัสดิ์แล้วนะคะเพื่อนพี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวประเทศและต่างประเทศนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ดูว่าเราจะมีอะไรทานข้าวกันนะคะพี่น้อง ตอนนี้ก็สามทุ่มกว่าแล้วค่ะพี่น้อง ก็คืนนี้ ราตรีสวัสดิ์นะคะพี่น้อง หลับฝันดีค่ะพี่น้อง เช้ามาพรุ่งนี้ ทานข้าว กับอะไรดีเอ่ย <laughs> ตอนนี้เป็นไข้ก็ดีขึ้นแล้วนะพี่น้อง ราตรีสวัสดิ์ค่ะพี่น้องหลับฝันดี บาย พี่น้องอยู่ประเทศต่างประเทศทานข้าวกันครับพี่น้อง วันนี้ก็มีนี่ ลาบปลานะพี่น้อง ก็มีอะไรเนี่ยนี่อ่อมกบนะพี่น้องนี่อ่อมกบ ซื้อเข้ามา อันนี้ก็ปลาเผาพี่น้องปลานิลลูกปลานิลนะพี่น้อง ตัวน้อยหนึ่ง มีผักเลยพี่น้องโต๊ะมันแคบวางได้แค่นี้เลยพี่น้องเอ้ย เนี่ย ผักก็มองไม่เห็นแล้วพี่น้อง โต๊ะมันแคบ เท่านี้แหละพี่น้อง เออทานข้าวกันเนี่ยไปที่ต่างประเทศนะคะพี่น้อง เดี๋ยวลาปลาทางนี้ครับพี่ ปลาเผาทางนี้พี่น้อง งั้นก็อมกบ ขออภัยนะพี่น้องใช้มือ อันนี้อมกบนะพี่น้อง เผ็ดมากพี่น้อง กินปลาดีกว่าพี่น้องมันเผ็ด ไฟยังไม่ค่อยดีอยู่พี่น้องเอ้ย ปลาเขาตัวเล็กนิดเดียวนะพี่น้อง ยินแต่เสียงอยู่แล้วครับพี่น้อง ไม่ได้แต่งตัว ยินแต่เสียงก็ชวนพี่น้องมาทานข้าวเด้อ ใช้มือพี่น้อง ก็จะประมาณนี้ครับพี่น้อง ก็จะขอลาพี่น้องไปก่อนแล้วนะคะ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ในประเทศต่างประเทศฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะพี่น้องได้ยินติดเสียงแล้วนะคะพี่น้องเอ้ย ก็ขอให้พี่น้องในประเทศต่างประเทศเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยอันตรายทั้งปวงนะคะพี่น้องทำมาค้าขายขอเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยทุกคนนะคะพี่น้องสุขภาพแข็งแรง สวัสดีค่ะ